สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หมูจะมาทำคลิปขึ้น F ศูนย์ สอง ใน Shopee เกิดจากอะไรนะคะ หากเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ขึ้น F ศูนย์ สอง ใน Shopee ใช่ไหมคะ เขาก็อาจจะมีการแจ้งว่า บัญชีของเราเนี่ยถูกระงับบัญชีโดย Shopee นะคะ แล้วสาเหตุมาจากไหนนะคะ เนื่องจากว่าระบบนะคะได้ทำการตรวจสอบพบว่าเราเนี่ยมีพฤติกรรมการซื้อสินค้าที่ไม่ถูกต้องตามนโยบาย เราเนี่ยจึงไม่สามารถเข้าไปใช้งานบัญชีได้อีก แต่ถ้าหากบัญชีไหนนะคะ ถูกระงับถาวรก็คือจบเลย ก็ไม่สามารถเปิดบัญชีกลับมาใช้ใหม่ได้อีกนะคะ ถ้าเกิดตรงนี้ถามว่าเพราะอะไรเรามีพฤติกรรมการซื้อยังไงที่ไม่ถูกต้องตามนโยบายนะคะ ตรงนี้เนี่ยหมูแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ โทรเข้าไปสอบถาม Shopee เบอร์นี้เลยค่ะ แล้วเรานะคะก็แจ้งเรื่องกับพนักงานได้เลยนะคะ ว่าเราเกิดปัญหาแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยพอพนักงานที่เราโทรไปเนาะหรือเรียกว่าพนักงาน call center ใช่ไหมคะ รับเรื่องจากเราเสร็จแล้วปุ๊บ ทางพนักงานนะคะเขาก็จะส่งเรื่องของเราเนี่ยไปยังหน่วยตรวจสอบภายในเชิงลึกอีกทีนึงค่ะ เพราะว่าหน่วยตรวจสอบภายในเชิงลึกเท่านั้นนะคะ ที่จะเห็นการใช้งานของเรา เห็นการซื้อการใช้โค้ดของเรานะคะ ทีนี้เนี่ย เขาเรียกว่าหน่วยงานตรวจสอบภายในเชิงลึกอะจะสามารถตอบได้ว่าปัญหาของเราอยู่ตรงไหนสาเหตุเกิดจากอะไรเนาะ เพราะว่าตรงนี้ถ้าเกิดที่เพื่อนๆเห็นนะ ที่เขาบอกว่ามีพฤติกรรมการซื้อสินค้าที่ไม่ถูกต้องตามนโยบาย ซึ่งประโยคนี้คำมันกว้างมาก เราเลยไม่รู้ว่าเราผิดตรงไหนใช่ไหมคะ หากเราโทรไปเราให้ทางหน่วยงานตรวจสอบเนี่ย เราเนี่ยจะเจอคำตอบที่ถูกต้องเลย เช่น สมมุติว่าเกิดจากการที่เราซื้อของผิดวิธีใช้โค้ดผิดวิธี หรือว่าทำ ทำซ้ำหลายๆครั้งจนถูกระงับไปเลยแบบนี้ก็เป็นได้ ทั้งนี้นะคะ การที่เราโทรเข้าไปหา Shopee เรายื่นเรื่องแบบนี้ เราให้ทางหน่วยงานตรวจสอบภายในเชิงลึก ตรวจสอบให้เราเพื่อหาคำตอบเนาะ ตรงนี้นะคะ จึงเป็นวิธีที่ดีแล้วก็เป็นวิธีที่ถูกต้องที่สุดเลย ถัดไปคำถามนะคะ หากเราถูกระงับบัญชีถาวรจะยังมีการแก้ไขบัญชีได้อยู่ไหมนะคะ คำตอบนะ อย่างที่หมูบอกว่าหน่วยงานตรวจสอบภายในเชิงลึกเท่านั้นนะคะ ที่จะเห็นการใช้งานของเราเนาะว่าเราเนี่ยใช้งานผิดเงื่อนไขจริงหรือไม่นะคะ หากหน่วยงานตรวจสอบทำการตรวจสอบแล้วพบว่าเราเนี่ยมีการทำการใช้งานผิดเงื่อนไขหลายครั้งจนบัญชีถูกระงับนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คือต้องขึ้นอยู่กับหน่วยงานเลยเนาะ หากหน่วยงานตรวจสอบตรวจสอบแล้วพบว่าโอเคผิดจริง ถูกระงับบัญชีจริง เนื่องจากการที่เราทำผิดนะคะ หากหน่วยงานชี้แจงว่าไม่สามารถปลดที่ระงับถาวรได้ ก็คือตามนั้นนะเพื่อนๆจ๋า คำถามถัดไปนะคะ เมื่อถูกระงับบัญชีถาวรแล้วเราสามารถสมัครใหม่ได้ไหม คำตอบนะคะ สมัครใหม่ไม่ได้นะ เพราะเบอร์ที่ถูกระงับบัญชีที่ลงทะเบียนไว้กับ Shopee เนี่ย ระบบได้ทำการระงับการใช้งานจากแพลตฟอร์ม Shopee แล้วทั้งหมดค่ะ เพราะว่าระบบนะคะมีการจำเบอร์ที่ลงทะเบียนกับตัวเครื่องมือถืออันนี้นะคะ หรือว่าข้อมูลต่างๆที่เป็นข้อมูลส่วนตัวของเราเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ หากถูกระงับบัญชีถาวรแล้วจะไม่สามารถสมัครใหม่ได้นะคะ สำหรับข้อมูล F ศูนย์ สอง ของหมูตรงนี้นะคะ ก็เป็นเพียงแค่เบื้องต้นเท่านั้นเนาะว่ารหัสนี้สาเหตุเกิดจากอะไรนะคะ ส่วนการแก้ไขปัญหาวิธีเดียวเพื่อนๆ ก็คือการโทรเข้าหา Shopee เบอร์นี้ แล้วยื่นเรื่องให้หน่วยงานตรวจสอบภายในเชิงลึกตรวจสอบให้เรา หากบัญชีของเรายังไม่ถูกระงับถาวรนะคะ เราก็อาจจะมีโอกาสเนาะที่จะสามารถปลดระงับบัญชีตรงนี้ได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็จะต้องขึ้นอยู่กับหน่วยงานตรวจสอบภายในเชิงลึกด้วยเนาะว่าเราเนี่ยมีการทำการผิดเงื่อนไขจริงหรือเปล่าอย่างที่หมูบอกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย